สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับห้องเรียนครูสุนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สองและสามค่ะอ่าในช่วงนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สถานการณ์โควิดยังไม่ได้ซาลงไปเลยใช่ไหม คุณครูเนี่ยก็เลยต้องมีการอัดคลิปวิดีโอเพื่อให้เด็กๆเนี่ยนำไปใช้ในการเรียนรู้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับศิลปะสร้างสรรค์นะคะอ่าทีนี้เด็กๆลองทายดูซิว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยจะมีวันสำคัญอะไรบ้างนะ เอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดดูซิ อ่าเป็นวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะใช่เลยเก่งมากเลยเด็กๆตบมือรัวๆเลยค่ะ อ่ะ ในวันแม่แห่งชาตินี้ก็จะตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคม คุณครูเนี่ยก็เลยถือโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้ทำการ์ดวันแม่ให้กับแม่ของตนเองกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มทำการ์ดกันเลยดีกว่านะคะ
และนี่นะคะก็คือหน้าตาการ์ดของเราค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำได้แก่สี ดินสอยางลบ และกรรไกรค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้สีในการระบายการ์ดของเรานะคะ เด็กๆก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมลูก ว่าในการระบายสีเนี่ย ถ้าเราใจร้อนจนเกินไป มันจะทำให้ สีที่เราระบายเนี่ยมันออกไปนอกเส้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆระบาย หลังจากที่เด็กๆระบายสีกันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเขียนตามเส้นรอยประนะคะ ในส่วนของด้านบนคุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามเส้นรอยประ เด็กๆจะต้องมีสมาธิและตั้งใจเขียนตามเส้นประที่คุณครู ทำไว้ให้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นการเขียนตามแบบค่ะ โดยคุณครูจะเขียนแบบให้และเด็กๆลอกตามคุณครูลงไปเลยนะคะ โดยเด็กๆจะต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยตัวบรรจง ถ้าเกิดผิดหรือไม่สวยยังไงคุณครูอนุญาตให้ลบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนในการตัดค่ะ โดยให้เด็กๆตัดตามเส้นสีฟ้าๆที่เป็นกรอบของการ์ดเลยนะคะ เด็กๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าหน้าที่ของกรรไกรเขามีหน้าที่อะไร อ่า สิ่งไหนที่เขาสามารถตัดได้ สิ่งไหนที่ไม่ควรตัดนะคะ ซึ่งในการใช้กรรไกรนี้ขอฝากผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คอยให้ความช่วยเหลือเขาอยู่ข้างๆ อ่าหลังจากที่เราตัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการพับค่ะ โดยตอนแรกให้เด็กๆพับกระดาษให้เข้ากึ่งกลางก่อนนะคะ อ่าแล้วคลี่ออกต่อมาก็จะพับตามเส้นรอยประค่ะ เด็กๆใช้นิ้วในการรีดกระดาษให้มันแนบสนิทกันนะคะ ทั้งสองด้าน อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็พับตามเส้นรอยประเหมือนกัน อ่าหลังจากนั้นให้พับให้เข้ากึ่งกลางอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยเด็กๆดูคลิปวิดีโอที่คุณครูอัดไว้ได้เลยนะคะ นี่การ์ดของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เด็กๆลองคลี่ดูสิคะ ว้าว สวยจังเลย
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ์ดวันแม่ของเรา เป็นที่น่าพอใจกันหรือเปล่านะ คุณครูเนี่ยรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมส่งงานให้คุณครูชมด้วยอ่ะสำหรับวันแม่นี้คุณครูขอให้เด็กๆของคุณครูทุกคนเป็นเด็กดี เป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้ แล้วคลิปวิดีโอหน้าคุณครูจะมาในศิลปะสร้างสรรค์ในแบบไหน แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ